มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับจากรายงานสถานการณ์การส่งออกผลไม้สดจากไทยไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนของกลุ่มบริการส่งออกสินค้าเกษตรกรมวิชาการเกษตรก็มีการรายงานว่าการส่งออกผลไม้สดไทยตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามียอดการส่งออกแล้วกว่า หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสาม ชิปเมนต์ปริมาณกว่าหนึ่งล้านตันก็คิดเป็นมูลค่า เก้าหมื่นสองพัน ล้านบาทครับโดยแยกเป็นการส่งออกทางเรือทางบกและทางอากาศยังสะท้อนถึงความเชื่อมั่นของผู้บริโภคจีนในผลไม้สดของไทยที่สามารถครองแชมป์อันดับที่หนึ่งครับก็คือทุเรียนส่งออกแล้วปริมาณกว่า หกจุดเจ็ด แสนตันคิดเป็นมูลค่ากว่า เจ็ดจุดสอง หมื่นล้านบาทนอกจากนี้ปริมาณการส่งออกสินค้าเกษตรที่เพิ่มสูงขึ้นยังมีผลมาจากการที่กรมวิชาการเกษตรได้จับมือกับกลุ่มพันธมิตรทั่วโลก ได้จับมือกับกลุ่มพันธมิตรทั่วโลกเปิดตัวระบบใบรับรองสุขอนามัยพืชอิเล็กทรอนิกส์ พบว่ากระแสดีเกินคาดครับสามารถช่วยเหลือผู้ประกอบการส่งออกผลไม้สดไปจีนได้เป็นอย่างดีสามารถตรวจสอบย้อนกลับแหล่งที่มาได้ตั้งแต่ประเทศปลายทางจนถึงเกษตรกรซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกในการส่งออกสินค้าพืชและผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้เข้าประเทศอย่างมหาศาลครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ